ในชีวิตของเราทุกคน มักจะเจอวันที่รู้สึกท้อแท้ วันที่ความฝันดูเหมือนจะไกลออกไปทุกที หลายคนรู้สึกสิ้นหวังจนคิดจะยอมแพ้ หรือหยุดทำตามความฝันไปเลย แต่คุณรู้ไหมครับ ช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ไปต่อไม่ไหว จะมีคนกลุ่มน้อยที่ยังทำต่อจนสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จจริง พวกเขาจะคิดต่างออกไป สิ่งนั้นแหละครับ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ดี ถ้าคุณไม่คิดยอมแพ้ในวันที่ดูเหมือนสิ้นหวัง สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ The Dominant Mindset ใน EP นี้ ผมจะพาคุณไปพบกับ 6 วิธี ที่จะเป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้นสู้ใหม่ได้อย่างมีพลัง แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่เป็นใจ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีแรกกันเลยครับ วิธีที่ 1 ยอมรับความรู้สึกตัวเอง อย่าพยายามฝืนหรือบอกตัวเองให้เข้มแข็งอย่างเดียว ยิ่งคนที่สำเร็จในวันนี้ ก็เคยสิ้นหวังมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ เวลาที่คุณเริ่มยอมรับตัวเองว่ากำลังรู้สึกแย่ มันช่วยให้เราได้ปลดปล่อยความกดดันที่สะสมอยู่ภายในใจ และเริ่มต้นด้วยการเยียวยาจิตใจที่แท้จริง มันไม่ใช่การยอมแพ้เลยครับ แต่มันคือการให้เกียรติและความเมตตาต่อตัวเอง เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้สึกกับทุกเรื่อง บางทีเวลาเราผิดหวังจากเรื่องความรัก หรือแม้แต่เพื่อน ครอบครัว สังคมของการทำงาน บางเรื่องเราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราได้พัก และยอมรับความรู้สึกพวกนั้นอย่างแท้จริง มันทำให้คุณรู้สึกปล่อยวางจากสิ่งที่หนักหน่วงใจได้ และเริ่มหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสงานที่เราต้องทำต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องทำทันทีครับ แค่ให้เวลากับตัวเองได้ปล่อยวาง และผ่อนคลายสักพักหนึ่ง เพราะการเดินหน้าต่อแบบไม่ทิ้งเป้าหมาย มันแสดงถึงความเข้มแข็งที่แท้จริงของคุณเอง และเมื่อคุณพร้อม คุณจะกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง วิธีที่ 2 มองหาเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ง่ายก่อน เวลาที่ใจคนเรากำลังเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง การมองที่เป้าหมายใหญ่เลย มันจะทำให้ดูยากขึ้นไปอีกครับ เพราะอย่างนั้น การแบ่งเป้าหมายเป็นส่วนเล็กๆที่ลงมือทำได้ง่าย จะช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น อย่างเช่น การลุกขึ้นมาเดินออกกำลังกายเบาๆ การอ่านหนังสือสักหนึ่งบท หรือการจัดโต๊ะทำงาน สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จ และเติมพลังใจมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นเพียงความสำเร็จเล็กๆก็ตาม เพราะมันจะค่อยๆสร้างแรงผลักดันคุณขึ้นทีละนิด ให้คุณกล้าลุกขึ้นสู้กับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้น เป้าหมายที่ดูเหมือนใหญ่แบบไม่น่าจะทำได้ จะกลายเป็นเรื่องที่คุณจะเดินเข้าไปใกล้มันมากขึ้นเรื่อยๆครับ จงอย่ามองข้ามก้าวเล็กๆที่คุณทำได้ในวันนี้ เพราะมันคือพื้นฐานของชัยชนะในวันพรุ่งนี้ครับ วิธีที่ 3 สร้างความเชื่อในตัวเองซ้ำๆ วิธีนี้เป็นหัวใจสำคัญของการไม่ยอมแพ้จากภายในครับ เราต้องคอยเตือนตัวเองไว้เสมอ ว่าคุณยังมีพลัง คุณทำได้ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องปัญหาอะไรก็ตาม หรือสิ่งที่ทำจะดูล้มเหลวมากมาย การพูดกับตัวเองในแง่บวก และสร้างแรงบันดาลใจ ว่าคุณมีคุณค่ามากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ คำพูดเหล่านี้แหละครับ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้เราก้าวผ่านความรู้สึกสิ้นหวังไปได้ ลองเขียนประโยคให้กำลังใจตัวเองไว้ดูนะครับ ติดไว้ตรงที่คุณสามารถเห็นมันได้บ่อยๆ เช่นหัวเตียงก่อนนอน โต๊ะทำงาน หรือหลังเคสโทรศัพท์ ไว้คอยเติมพลังใจ ให้คุณพร้อมลุกขึ้นสู้ในทุกวัน เพราะในวันที่คุณเชื่อในตัวเองมากพอ โลกนี้ก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณไว้ได้ วิธีที่ 4 หาใครสักคนที่อยู่เคียงข้างคุณจริงๆ คุณจะไม่ได้เดินคนเดียวในโลกใบนี้เพียงลำพัง ตราบใดที่คุณมีคนที่รักและคอยรับฟังอย่างแท้จริง ให้กำลังใจที่ดีแม้วันที่ใจเราดูอ่อนแอ คนที่อยู่เคียงข้างไม่จำเป็นต้องเยอะเสมอไป ต่อให้มีเพียงแค่ไม่กี่คน แต่คุณภาพเต็มเปี่ยมก็เพียงพอแล้วครับ ลองเริ่มจากการบอกความรู้สึกของคุณไปตรงๆ เพราะการรับแรงสนับสนุนจากคนที่เรารัก มันคือการเติมพลังและความเข้มแข็งให้กับตัวเอง เพราะคนที่รักคุณ พวกเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ วิธีที่ 5 หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราท้อแท้ซ้ำซาก บางครั้งสิ่งรอบตัวเราเอง ก็เป็นตัวกระตุ้นความสิ้นหวัง เช่นข่าวที่เป็นลบต่อเนื่อง การติดตามโซเชียลที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือการอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราท้อแท้ซ้ำๆ การตั้งขอบเขตและเลือกที่จะเลี่ยงข่าวพวกนี้ จะช่วยให้เรารักษาพลังใจตัวเอง และมีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ วันนี้ลองเลือกติดตามเนื้อหาที่ให้แรงบันดาลใจ หรือสร้างบรรยากาศรอบตัวให้สดใสขึ้นนะครับ เช่นดูหนังที่ให้กำลังใจ หรืออยู่กับคนที่ทำให้ใจคุณรู้สึกดีขึ้น วิธีที่ 6 มองความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนแห่งความสำเร็จ แม้ว่าความล้มเหลวมันจะดูเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่คุณเชื่อไหมครับ ความล้มเหลวนี่แหละ คือบทเรียนที่คนสำเร็จก้าวผ่านกันมาแล้วทั้งนั้น ลองมองหาความหมายของคำว่าล้มเหลวจริงๆ อย่างเวลาที่เราได้เรียนรู้ หรือจุดนี้มันควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ไหม เพราะอย่างนั้นจะช่วยให้ความผิดหวังของคุณ เปลี่ยนมาเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตด้วยบทเรียนแห่งความล้มเหลว ผู้คนที่ประสบความสำเร็จจริง พวกเขาจะเลือกความล้มเหลวเป็นบันไดเพื่อเดินขึ้นไปเรื่อยๆ และบันไดนั้นจะพาพวกเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน และผมหวังว่า 6 วิธีนี้ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ทุกครั้ง ในเวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวัง ถ้าคุณชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ